คุณอยากรู้ไหมครับว่าขายของออนไลน์อะไรดี ที่ได้กำไรเยอะๆ วันนี้ผมมาให้คำตอบครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับขายของออนไลน์นะครับ ผมยังมีคลิปวิดีโออีกหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งของจากจีนนะการขายของบน lazada บน Shopee นะครับ การหารายได้เสริมอาชีพเสริมพวกนี้นะครับ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายครับ อย่าพลาดเลยละกันนะครับอ่าโอเคครับ เข้าเรื่องเลย อะไรที่คุณจะได้กำไรเยอะ ที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าจะเอาแบบแนวคิดแบบสรุปแบบง่ายๆเลยนะ มันจะมีแนวคิดเดียวเลยนะครับ ก็คือ สินค้า ที่ไม่มีใครขาย หรือขายน้อยนั่นเองฮะอ่ะอันนี้คือแนวคิดที่แบบว่ามาตรฐานมาก ผมก็เชื่อว่าคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าสินค้าที่มีคนขายเยอะมันก็ดูเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบกันปุ๊บก็มีการตัดราคากันถูกไหม แต่ที่จริงเนี่ย สิ่งที่คุณรู้เนี่ยมันยังมีรายละเอียดของมันอยู่ ก็ยังไงก็ตั้งใจฟังนะครับ ส่วนเนี้ยผมจะแบ่งย่อย นะครับเป็น สองอย่าง นะครับ อย่างแรกก็คือ ให้คุณ เปลี่ยนกลุ่ม ลูกค้าครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่บอกว่าง่ายแต่ไม่ค่อยมีใครรู้ครับ เพราะว่าอะไรครับ เวลาที่คนส่วนใหญ่ขายของกันนะมีของมาปุ๊บก็ก็คือขายไปกันแบบปกติ ก็ไม่รู้ว่าจะขายใครก็คือขายคนทั่วๆไป พอขายคนทั่วๆไปเนี่ยแหละ นะฮะ คุณก็เลยคิดว่ามันเหมือนเหมือนกัน นะฮะที่จริงมันไม่ใช่นะอ่าถ้าเกิดคุณลองคิดดูสมมุติว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนในกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่ง นะครับ เช่นสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ ชอบเดินป่า หรือคุณเป็นคนที่ชอบทานอาหาร หรือคุณเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย นะฮะหรือคุณเป็นคนที่ชอบ กินเที่ยว หรืออะไรก็แล้วแต่นะผมเชื่อว่าคนเราอะนะฮะมันมักจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันบ่งบอกถึงความเป็นตัวเอง อย่างน้อยที่สุดก็หนึ่งอย่าง นะฮะเพราะฉะนั้นตอนที่สมสมมุติละกันว่าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ ชอบที่จะกินกับเที่ยวนะฮะกินกับเที่ยวทั่วไปเนี่ยนะฮะคืออยู่บ้านไม่ติดอ่ะเวลาคุณจะซื้อของ นะฮะคุณก็จะซื้อของในแบบที่เป็นคนกินเที่ยวเนี่ยนะฮะเช่นสมมติว่าคุณชอบเที่ยวนะฮะชอบออกไปเที่ยวนอกบ้านอะไรเงี้ย คุณอาจจะไปหาสมมุตินะหาลำโพงนะครับเพราะชอบแบบออกไปปุ๊บต้องมีลำโพงต้องสนุกสนานเฮฮา ดังนั้นเวลาคุณหาลำโพงเสียงเนี่ย นะคุณอาจจะกดไปหาปุ๊บอาจจะไปเจอ ร้าน นะครับร้านที่ ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์เดินทางอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับอาจจะไปเจอร้านที่ขายพวกอุปกรณ์แคมปิ้ง นะฮะแล้วก็เขาก็มีลำโพงขายมีเตาไฟฟ้ามีเตาปิกนิกมีอะไรพวกเนี้ยนะคุณอาจจะไปเจออย่างเงี้ยเพราะว่าคุณถูกดูดเข้าไปในกลุ่มกลุ่มนั้นที่ชอบเที่ยวเนี่ยอ่านะฮะอ่าอันนี้คือผมก็เลยบอกอย่างนี้ทีนี้สมมติว่าเป็นลำโพงที่ผมกำลังบอกเนี่ย นะฮะอ่าบางทีคุณเห็นว่าเฮ้ยลำโพงนี้ขายให้ขายให้แต่กลุ่มนะครับขายให้แต่กลุ่มแบบอ่าสมมติว่าอันนี้ผมสมมุตินะสมมติว่ากลุ่มที่ชอบแบบว่าแคมป์ ออกไปแคมปิ้ง นะครับเพราะฉะนั้นก็คือคุณเปลี่ยนได้ไหมอะลำโพงนั้นนะฮะ มาขายให้กลุ่ม ชอบออกกำลังกายได้ไหมล่ะ พอเป็นกลุ่มชอบออกกำลังกายปุ๊บมันกลายเป็นว่าเออ บางทีลำโพงคนแคมปิ้งเนี่ยมันอาจจะเป็นลำโพงที่ว่าสมบุกสมบันไงนะสมมุตินะเป็นแบบว่าลำโพงที่แบบว่าเออมีซิลิโคนรอบๆนะฮะกันน้ำได้อะไรพวกเนี้ยคุณก็กลายเป็นว่าคุณเอามาโปรโมทให้กับกลุ่มชอบออกกำลังกายโดยคุณก็อาจจะถ่ายคลิปมาออกกำลังกายอยู่นอกบ้านเหงื่อออกเต็มโดนฝนโดนอะไรก็ทนทาน นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ออกกำลังกายเขาคิดว่าเฮ้ยอันนี้ทนดี นะทนดีนะบางทีออกในบ้านก็ใช้ได้ไปออกนอกบ้านก็ใช้ได้อย่างเงี้ยนะครับหรือบางทีไปปั่นจักรยานก็พกติดตัวไปด้วยนะมันดูแล้วสมบุกสมบันดีก็กลายเป็นว่า ลำโพงที่ขายให้กลุ่มแคมปิ้งเนี่ยบางทีสมมุตินะลำโพงตัวนั้นเนี่ยนะฮะขายอยู่ที่คู่ละกันนะสมมุติขายอยู่ที่คู่ละ นะฮะ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะเจ็ดร้อยเก้าสิบแบบตัดราคากันสุดๆเลยนะครับปั๊บปั๊บปั๊บกำไรกันแบบว่าประมาณร้อยบาทอะไรเงี้ยหรือไม่ถึงร้อยบาทอะไรเงี้ยนะครับพอคุณเปลี่ยนมาขายกลุ่มคนออกกำลังกายเนี่ยนะฮะ มันอาจจะกลายเป็นว่าคุณขายได้คู่ละเก้าร้อยเก้าสิบก็ได้ พอใจไหมฮะเพราะว่าคนไม่ค่อยขายลำโพงนี้ให้กับคนที่ชอบออกกำลังกายไง นะเพราะว่าคนที่ชอบออกกำลังกายเขาก็ไปขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการออกกำลังกายอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับลำโพงอะไรเงี้ย ข้อแรกอธิบายอย่างนี้เข้าใจไหมฮะแต่ว่าคุณต้องรู้ว่าคุณจะเอาอะไรมาขายให้มันสลับกลุ่มนั่นเองเปลี่ยนกลุ่มนะครับราคาคุณก็จะได้แล้วนะบางเนี่ยมันเป็นสินค้าเดิมซึ่งเป็นสินค้าเดิมนั่นเอง สินค้าเดิมในตลาด นะฮะเปลี่ยนแค่กลุ่มปุ๊บกำไรเพิ่มขึ้นทันทีนะครับอ่ะอันที่สองฮะก็เป็นเบสิกเลยนะครับพื้นฐานเลยก็คือไม่มีใครขายจริงๆถ้าในประเทศไทยก็คือทั้งประเทศโอ้โห เดี๋ยวนี้ต้องทั้งประเทศไทยเลยนะครับเดี๋ยวนี้ต้องพูดกันเป็นพีแบบทั้งประเทศไทยเพราะว่าออนไลน์เนี่ยมันมันสืบราคาง่ายถูกไหมถ้าเป็นเมื่อก่อนออฟไลน์เนี่ยโอ้โหกว่าจะสืบราคากันได้นี่ต้อง แอบไปที่ร้านนั้นนะครับหรือว่าไปเดินห้างเองดูราคาเขาขายกันเท่าไหร่นะฮะแต่พอสืบปุ๊บก็สืบได้ไม่กี่ที่หรอกเพราะว่ามันไม่สะดวกใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เข้า Google ก็ได้เข้า lazada เข้า Shopee เข้า Facebook เข้า Instagram เข้า Twitter เข้าได้ทุกที่ ภายในระยะเวลาประมาณอาจจะแค่สิบห้านาทีนะครับรู้ราคาทั่วประเทศไทย <laughs> อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับอ่าคืออยู่เฉยๆก็ยังยังรู้ราคาได้เออแล้วจะทำยังไงอ่ะของที่ไม่มีขายจริงๆนะครับผมบอกเลยว่านะฮะ หนีไม่พ้นฮะเดาสิ หนีไม่พ้น สินค้าจีนครับ คุณอาจจะกำลังบอกว่าโอ้ยสินค้าจีนคนขายเยอะเยอะแยะจะตาย นะผมอยากบอกว่าผมอยู่ประเทศจีนเนี่ยตอนนี้ผมอัดคลิปนี้ผมก็ยังอยู่ประเทศจีนนะฮะ สินค้าจีนมีใหม่ออกมาเรื่อยๆทุกๆเดือนก็มี เพราะว่าผู้ผลิตเขามีเยอะมาก นะฮะเพียงแต่ว่าคุณหาสินค้าไม่เป็นนั่นเอง นะเวลาคุณหาสินค้า นะฮะไปหาอันที่บางทีไปหาอันที่ขายดีอยู่แล้วก็อันที่ขายดีอยู่แล้วทุกคนก็เล็งไงเออเล็งไม่ขายดีขายดีทุกคนก็เล็งก็เอามา ก็มาชนกันหมดครับ ปกติสินค้าที่ไม่ไม่มีใครขายเนี่ยคือมันเพิ่งออกมามันขายไม่ดีฮะ <laughs> นะครับผมอยากบอกเลยว่าที่จริง เรื่องสินค้าจีนพวกเนี้ย นะครับผมมีคอร์สออนไลน์อยู่นะที่จริงใน YouTube เองเนี่ยผมก็มีคลิปสอนฟรีอยู่สี่สิบกว่าคลิปนะครับแต่ว่าคอร์สที่เป็นแบบว่าละเอียดแบบยิบยิบเลยละเอียดแบบมากๆเนี่ยนะครับผมมีคอร์สอยู่ นะครับถ้าสนใจคอร์สก็ติดต่อไปที่ ไลน์ แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าโอ้คอร์สเฮิร์ตไม่เอานะงั้นก็เอาหนังสือเล่มนี้ไปก่อนเพราะแจกฟรีฮะหนังสือเล่มนี้นะครับมันจะเกี่ยวกับว่าคุณจะเริ่มต้นขายของออนไลน์ยังไง นะครับขายที่ไหนได้บ้าง นะครับหาสินค้าก็มีในนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำยังไงให้เวลาเอาลงขายแล้วขายดีนะครับเพราะหนังสืออย่างนี้เลยฮะ เนื้อหาเยอะมากนะครับแจกฟรีนะครับเพียงแค่คุณช่วยค่าขนส่งและก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับรีบด่วนนะครับผมแจกไปแล้ว สามหมื่นห้าพัน กว่าเล่มนะครับอย่าพลาดครับรีบแอดไลน์แอดวรัทภพนะครับไปสอบถามได้หรือจะกดลิงก์ที่บริเวณคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับอันนั้นจะเข้าไปที่เว็บไซต์โดยตรงนะครับอ่าโอเคนะฮะก็หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์แล้วนะครับแล้วผมบอกเลยว่าใครได้ดูคลิปนี้เนี่ยฮะ <laughs> จะกำไรเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับอ่าก็โชคดีทุกคนนะครับสุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็แชร์ให้กับคนที่เขากำลังที่อยากจะขายของออนไลน์แล้วได้กำไรเยอะๆนะครับ อ่าสุดท้ายนี้อีกรอบหนึ่งฮะอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงที่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ